โอเคได้แล้ว
แซ่บ ฮัลโหลสบายดีเพื่อนๆทุกคนมื้อนี้ท่านว่าน้องพามากินนี่
เก่งแท้ เก่งแท้
กุ้งถังกับครอบครัว
เก่งแท้
แซ่บแฮงเฮ็ดรอบซ่อง มาเด้อกิน
นี่สู้สู้
กับครอบครัว
เอาบ่วงมาด้วยอยากว่ากูอีสุดนำ
อ่ะ สด นี่กินกับนี่
โคตรเผ็ด
เจียวซีฟู้ด
มาเอาเขามากันเป็นแล้วแล้ว
แล้วกูดึกมากกินมากกว่า
มามา ลูกหมากฉันก็อุ้นเขาไว้มั้ง
เออก็กินมันแล้วจะไปอุ่น
มากินเธอสิ
เลย
แกง
อืมครับ เดี๋ยวอีพ่อก็บ่ต้องกินอีพ่อเผ็ด
ปูก็
พอแล้ว พอแล้ว
โอ้โหเธอ
กินน้ำ ปูอันนี้ไปอยู่ทะเลได้ใช่ป่ะ
ทะเล
ปูแดงๆ
เขาเอิ้นปูม้า
แซ่บ ปูตัวใหญ่ เลือกใส่ใหญ่ๆแซ่บแฮง แซ่บละ
แซ่บ
มื้อนั้นแห่งเข้มข้นกว่านี้มื้อนี้เครื่องหลายกว่า น้ำน้อย
อ๋อเรา
ท่านผู้ชม กุ้ง
เอาสปัดว่านกับเขาเขาสะเขาแข้ง
เข้ากับเดียว
มันเนื้อปูหรือว่าว่านเนาะ
อืม
มันไม่แม่ปวกอ่ะ กินกับ
มาเฮ็ดเฮ็ดเอง
อืม กับแจ่วซีฟู้ด
กับข้าวแดง
มาเข็นก็อยาก
แบ่งไว้ค่ะ
โอ้จะกินไม่ยาก
แบ่งถ้วยหนึ่งเลย
มื้ออื่นอะไรมามา
มันว่าขับบอกแบ่งไว้ให้มันแล้วมันเคียด
มาจุมื้อ มันนอนมาคุณ
มีกุ้งแดงมีกุ้งปลาหมึก ปู
เข้ากับเดียว เข้ากับเดียว
ฮะปู
ปูม้า
บ้านก็
กิน
บสด
กินกินเบิ้งนึงแล้วเมื่อกี้นี่
บสดปานน่ะ
มาไล่มือคอยสิมาฮอดประเทศลาว
ดีแล้ว
เอาเข้ากับเดียว ปูปู
อืม
เอ้ยรักเก่งแท้
มันกุ้งข้าวกุ้งไข่
โดย โดย
มึงแหลงนอนค่ะ
นอนนะพะนอนนำเท่า
นะแม่
เท่านางนอนนะแม่
นอนน้ำร้านเนาะ
เฮ้อโดย
โดย
เออ
มาไม่ก็
โดย
ใกล้แล้วบ่ได้ อันโดย
อือ
ย้อนย้อนย้อนหง บ่ได้ก็สิทธิ์ ข้าระยะมันเฮ็ดเวียก
เข้าเดี๋ยว ของเขาใช่ไหม
อือเลย อีหลัก
ไปเข้าโรงเรียนนี่ได้แหละ
ได้แท้
ลวง
มันทำไมนะ
ลวงคอ
อันน้อยหนุ่ม มันนั้นมัน เห็นผู้แคโวอยู่ตาบอยู่ฟ้าเหือนมันมึงค่ะ
เออ
ลูกแม่แค่ลูกเป็นแนวผู้นั้นเนาะ มันก็หูตัว
นี่ ครั้งแรกทางชีวิตเลย
แม่แม่
เน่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 
โอ้ยมันความไปไรใช่
เน่เน่เน่
แม่แค่ลูกคือผู้นั้นเนาะ <laughs> รู้ว่าแท้ว่าเออพูดนี่เลยหู
เด็กก็หัวหมด
เยอะแล้วเนาะ เยอะแล้วเนาะเอ
แม่ลูกใหญ่แล้วลูกได้สองปี
อ มันซั่นมันสิว่า พอเอาเยอะแล้วเขาอยากไปเมืองซื้อเครื่องเนาะ
อยากได้ผัวแด้มัน
อยากได้ผัวเอา
เราเบิ่งโทรทัศน์อันเห็นพระเอกผู้นึงน่ะตีเก่งเก่งแม่ลูกเอาผัวแล้วลูกเอาผู้นั้นผู้เก่งคือนั้นแหละว่าโอ้ยกูเลยว่าอยากผัวตะโลเดียวว่ะ
คนเก่งเนาะ คนสลาดเนาะ
ตีเก่งแม่พระเอกคนนั้นแม่
เก่งเนาะ
ผัวลูกอีเอาแนวซ้ำอันผู้นั้นแหละมันเอาแนวผู้นั้นแหละวันนี้มันว่าโอ้กูแล้วก็อยู่ก็มันเบิ่งโทรทัศน์หัว
เออคนสลาดอันนี้คนสลาดเนาะ บ่แม่นคนเก่งเนาะ มันยังจะเอาอย่างนั้นเอาเด้อ คนเก่งคนข้าใหญ่เนาะ เออ ลูกหลานผู้อื่นมาจิปากปากนอนเว้านั่นนั่น ปักเก่ง
ซึมลืมสำลอมอยู่
ความเว้า ป่านผู้อื่นป่านผู้ใหญ่บอก
แม่กินกุ้งแม่ กินไหม
เอ้ย
ซื้อแม่กินเนี่ย
กินหมดก่อนจุบปากนะ
กูก็
กินจุบปากมาก่อน
อยู่ผู้เดียว เวียนเวียนมาคันไม่ไม่เท่าไปอยู่พุ่นลุม พอเฮาอยากไปเมือง
ขอบจับพนงแดงขอบจับพนงเนี่ย
ไปหาน้องม่อน พอเฮาอยากไปเมืองเอาแท้เอาว่าแท้ว่าบ่นบ่แท้มันบ่ว่าจบจบจบเฮาอยากไปเมืองแท้ว่าเนาะลักอยากไปเมืองนี้
มันกระเลนอ่ะล่ะกอง
มื้อนั้นเนี่ย กูจนน้ำตาซึมออก
มันกระเลนอ่ะ
ฮะ
มันกระเลนอ่ะกอง
อีม่อนจะไปนำพ่อมัน
เล่นละวะ
เออน้องม่อนได้ไปเมืองน้องเออน้องม่อนได้ไปเมืองกูเจียอยู่นี่
ติ๊กตักติ๊กตักน่ะ มันกระติกหนึ่งสองสามน่ะ
เฮาบ่ได้เป็นไปเมือง
เออก็ไป เอ้า
เนาะ
เออไปตัดต่อเอา
มื้อหน้าไปมื้อหน้าเฮาไปว่าพ่อน้องม่อนได้ไปเมืองเฮาน่ะบ่ได้ไปเออเออ
มันว่าน่ะอืมน้ำตาทอเทาจนก็เดินออก
มีสองครั้งเด้ก็ทีนึงว่าเอิ้นพ่อพ่อโอ้ยโอ้ยกูเฮ็ดเวียกอยู่พุ่นแล่นเอาหุ้ยแล้วขึ้นมาพ่อมาแล้วคนลาด
มันกินงามไหม
เกิดมาบ่เห็นเด้
เออ
เห็นหน้าเห็นหน้าพ่อแม่เห็นหน้าเฮาเอิ้นเฮา
พอโทรเขียนโทรหาตกมันอ่อนให้คุณแม่
มันจะมีเจ้า
เขากินแท้
เนียงไหม เนียงเหนียวไหม
โอ้
เขาก็คิดบ่พ่อ
เอากินไม่พอกุ้งตัวนั้น
เขาก็คิดว่าเขาอย่างไรเออเขา
กินกิน
หนึ่งเขามามาหอด
ทำไม แซ่บเบิ่งบ้านฟืนน่ะมันวะคือมันค่อยละ
มาฝืนยังเซอปุยต้องปุยแล้วเซอขี้งัวขี้ไก่ขี้เป็ด
อันนี้เรียกเพิ่มอันเมื่อกี้นี่นะ
สมคุมกันนั่นอ่ะ
สมมีสมเงินนั่นแหละสมคนสมโตสมสมมาประกวดนั่นแหละ
มันคือมันหมาผมก็เลยเพื่อนเรียนอย่างนี้หาคน
แต่สั่งแค้วมันจะเอาว่า
แค่ลูกคือผู้นั้นอีสฟ้าเหือนขนมผู้แคโวช่องคน
อืมกุ้งอเจ้าแล้วอืมปลาหมึกแซ่บแซ่บกรอบกรอบ
นึกจะสิ้นกูปู
ปูม้า
กินก็ไปเปื่อยมันออกมาดูแบบเขามันออกมา
แซ่บได้ โอเคทุกคนมื้อนี้แซ่บได้ถ้ามักคลิปนี้ก็ลืมฝากกดไลค์กดแชร์ได้ทุกคนวันนี้ขอลาไปก่อนบายรู้ว่ามื้อหน้าพบกันใหม่แม่บายเลยบายท่านผู้ชมได้ไหม
บาย
บาย